ครับผมคุณ เอาหนูแบกมาเลยเหรอเนี่ย
รู้สึกว่ามันร้อนมากมาย ที่รักถอดไหมคะ ที่รักถอดไหม ถอดไหม ถอดเสื้อไหมคะ แหม บัตรอยู่ทั้งเวที พอเวลาถามอยู่บ้านอยู่ห้องที่รักถอดไหมคะอ่ะถอด
อ๋อ
อะไรนะ
ผมจำได้อยู่วันนั้นใช่ไหมที่บอกว่าถอดถอดถอด
พูดใส่คนอื่นดิเขิน
มันเขินอะไรผมก็เห็นวันนั้นจริงๆ
เอาเถอะเอ้ย
เอาอะไร
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ
ก็ผมเห็นวันนั้นจริงๆ
เอ้ยแม่แม่แม่ อีกสักครั้งสิอีกสักครั้งสิ ให้แม่เขารู้ว่าลูกสาวเขาเป็นคนเข้ามาหาผม สักครั้งสิ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วง ผมเห็นวันนั้นจริงๆ
โอ้ยแม่
โอ้ย เศร้าบอกแล้วเอา
ขอบคุณครับขอบคุณ